สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาครั้งนี้ มีความแค้นนะครับ ยาจกซู 4G นะครับ ลานประลองครับเขาเคยท้าประลองไว้เดี๋ยวมาดูกัน ผมแพ้มาตลอด จนผมลบทิ้งไปแล้ว ต้องโหลดกลับมาใหม่ครับวันนี้ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม หาก่อนอยู่ไหนนะ นี่ครับเจอแล้วครับ ทักทายก่อนเลย ส่องก่อนครับ โอ้โห เขาคงจะเล่น มานานแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับ นักรบย่อมมีบาดแผล ขอประลองนะครับ อ้นยาจกซู 4G นะครับฝากไว้เลยครับ ไม่ต้องออโต้ครับคุมเองครับ เดี้ยงไปเลยเย็ดเป็ด โดนอีกแล้วแขนนัก แขน เดี๋ยวกลับมาอีกรอบครับผม เอาใหม่ครับขอลองอีกรอบ แขนมากเลยครับคนนี้แขนมากเลย ฝากถึงด้วยนะ
มันมีใบรายงานอีกใบ
ต้องชนะให้ได้ครับสักวัน โดนอีกแล้ว ราชสีเดี้ยง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปอัพตัวเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ แต่แค้นครับฝากถึงนะครับยาจกซู 4G อ้นฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะอ้นนะ